สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับ ผมนนท์มาแชร์ วันนี้ครับผมจะพามาชมรถหนึ่งคันที่ถูกเปิดตัวและก็ผลิตขายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงปลายปีนี้นะครับ ก่อนที่จะมีงานมอเตอร์โชว์เนี่ยมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยเนี่ยได้เปิดตัวรุ่นนี้มาคู่กับตัว Passion Red และรุ่นนี้ครับมันถูกผลิตมาในรุ่น line-up พิเศษต่างประเทศนะครับ มีรุ่นนี้ขายแล้วแต่บางฟังก์ชัน บางออปชันเนี่ยมันถูกตัดออก รุ่นนี้คือ Mitsubishi Xpander Black Edition ครับ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มี สาม สีให้เลือกครับ คือสีดำแบบนี้ สีขาวนะครับ สีแดง ซึ่งแต่ละรุ่นแต่ละสีก็จะมีอุปกรณ์ตกแต่งที่ match กันแตกต่างกันออกไป วันนี้ผมจะมาไล่รายละเอียด จะพามาชมรายละเอียดของรถคันนี้ครับ ว่ามีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม ท้ายคลิปมีบอกโปรโมชั่นด้วย มาเริ่มที่ด้านหน้าก่อนนะครับสำหรับรถคันนี้ในรุ่น Special Edition คือ Mitsubishi Motor เนี่ยมี line-up ของ Special Edition เนี่ยมาหลายรุ่นนะครับ Special Edition เนี่ยมันก็จะมีถูกผลิตในรุ่นพิเศษนั้นๆแหละ ต่างกันออกไป Mirage Attrage Mitsubishi Pajero ไม่รวมตัว Passion Red นะ และก็ไม่รวม Ralliart อันนี้แยกแขนงออกมาอีกแขนงหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาไล่ในรุ่น Special Edition ในรุ่น Xpander ครับ ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มีให้เลือก สาม สี อย่างแรกคือด้านหน้า ด้านหน้าของรถคันนี้เนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนแล้วก็ตกแต่งอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยมาจากโรงงานเลย พูดง่ายๆหน้าเดิมแต่งสีเติมแก้ม เขียนคิ้วให้มันสวยงามขึ้น ผมจะไล่แค่สิ่งที่เปลี่ยนไปนะ สิ่งที่ไม่เปลี่ยนไม่พูดถึงแล้ว เพราะว่ารถตัวรถเนี่ยบอกมาเยอะแล้วว่ามันมีความดียังไง มันมีสมรรถนะยังไง การใช้งานมันตอบโจทย์กับใครได้บ้างนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปคือตัวคิ้วโครเมียมที่ตัวกันชนชุดนี้นะครับ เดิมเป็นโครเมียมชุดนี้เปลี่ยนเป็นสีดำเรียบร้อยแล้ว เป็นเหมือนกันทุกสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีแดงที่มีก็เป็นแบบนี้แล้วนะครับ เปลี่ยนโครเมียมเป็นสีดำเงา เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นจากโครเมียมเป็นสีดำเงาให้รับกับตัวคิ้วโครเมียมเดิมของตัวรถนะครับ ที่เป็นสีดำเงาแล้วปรับให้รับกันนะครับ ชายกันชนด้านหน้านะ ตัวนี้เดิมเนี่ย เป็นสีบรอนซ์เงินนะ เป็นตัว Special แล้วเนี่ยมันถูกเปลี่ยนให้มันรับกับตัวรถ ให้ตัดสีกับตัวรถ ให้มันดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเป็นตัวสีดำแบบนี้มันก็จะดูmonotone สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ โลโก้ Xpander ที่ฝากระโปรงเนี่ยมันถูกติดตั้งมาจากโรงงานเลย เดิมเนี่ยเดิมทีตัวรถเนี่ยผม ติดตั้งและเสริมเติมแต่งให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ในกรณีรุ่นนี้มันถูกปรับเปลี่ยนแล้วก็ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ รถที่เป็นสีดำนะครับ โลโก้ชุดนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับ จะเป็นแบบเงาๆอ่ะให้มันตัดกับตัวรถ แต่ถ้าในรุ่นสีขาวหรือสีแดงนะ โลโก้พวกนี้จะเป็นสีดำเงาจำให้ดีนะครับ อย่าสับสน มันไม่ได้ดำทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ไม่ได้โครเมียมทุกรุ่น มันก็จะตัดให้มันดูงามแหละ เออ ให้มันดูสวยงามแค่นั้น มาต่อที่ด้านข้าง ด้านข้างของรถยนต์คันนี้นะครับ มันถูกปรับเปลี่ยนมาในรูปแบบที่รู้สึกว่า เฮ้ย มันรับกับตัวรถว่ะ สิ่งหนึ่งสิ่งใดครับ มันก็คือเอาของเดิมแหละ มาติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่ง มาปรับเปลี่ยน มาปรับโฉม มาเสริมอุปกรณ์เข้าไป ให้ตัวรถคันนี้มันดูพิเศษ แล้วก็แตกต่างจากของเดิมที่มันเคยขายอยู่แค่นั้นเอง ล้อแม็กครับ ลายเดิม เปลี่ยนเป็นสีดำครับ พร้อมรัดยาง สองศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบหก ล้อขอบ สิบหก เหมือนเดิม แต่ทีนี้ตัวล้อเนี่ยมันเป็นสีดำไงพอมันเป็นสีดำปุ๊บด้วยความที่ว่าเรามองเนี่ยตัวยางมันเป็นสีดำมันหลอกตาให้ตัวรถคันนี้เนี่ยมองว่าล้อมันใหญ่ขึ้น แต่ทั้งๆที่ตัวล้อแม็กมันเท่าเดิมแค่นั้นนะครับมาที่กระจกมองข้างสิ่งที่เปลี่ยนนะในรุ่นสีดำจะเห็นไม่ชัด แต่ถ้าเป็นรุ่นสีขาวหรือสีแดงจะเห็นชัด ตัวกระจกมองข้างชุดนี้นะครับเป็นสีดำเงานะส่วนด้านข้างอีกจุดหนึ่งที่เสริมเพิ่มเติมเข้ามาที่ผมเห็นสังเกตและ detail รถเนี่ยเปลี่ยนไปคือตัวขอบเดิมเนี่ยโครเมียมที่เซลล์หลายๆคนนะครับที่อุตสาหการขายหลายๆคนหรือลูกค้าหลายๆคนที่พูดคุยกันในคลับเนี่ยคือรถเนี่ยมันถูกส่งมาจากอินโดนีเซียครับเวลาขึ้นเรือมารูปแบบการใช้งานสภาพอากาศมันไม่เหมือนกันพอมาถึงประเทศไทยไอ้โครเมียมเดิมพวกเนี้ยมันขึ้นสนิมแต่มันขัดออกนะมันขัดออกตัวนี้ครับถูกเปลี่ยนมาให้เป็นสีดำแบตแบตแล้วเป็นสีดำด้านอ่ะตัวพลาสติกที่เป็นด้านด้านหน่อยก็แล้วแต่การใช้งานแต่รูปแบบการใช้งานพวกนี้มันทนทานการใช้งานระยะทางยาวๆเนี่ยมันเห็นชัดนะครับด้านล่างชุดนี้นะคือตัวเขาเรียกขอบชายบันไดข้างปะไม่แน่ใจนะผมจำชื่อไม่ได้แต่ตัวเนี้ยเดิมมันเป็นสีบรอนซ์เงินรับกับตัวชายกันชนด้านหน้าของตัวรถนะครับ ตัวเนี้ยเปลี่ยนเป็นสีแบตและรับกับตัวเนี่ยโครเมียมของตัวรถชุดนี้เปลี่ยนไปเยอะพอสมควรนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เห็นคือตัวที่เปิดที่เปิดชุดนี้นะใครก็คิดว่ามันเป็นสีดำรับกับตัวกระจกไม่ใช่นะครับมันคือสีเดียวกับตัวรถแต่ใส่ตัวเบ้ามือจับที่มี detail รายละเอียดลาย Kevlar เข้ามามันก็จะให้ความสปอร์ตความหรูหราตรงกับ Special Edition ที่เขาเปิดตัวมาได้หลาย line-up หลายๆการผลิตของ Mitsubishi Motors ไม่ว่าจะเป็น Mirage Attrage ล้อหลังยังคงเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรปรับเปลี่ยนนะครับล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วลายเดียวกับล้อหน้าขนาดยางเท่ากัน สองศูนย์ห้า ไฟท้ายยังคงเหมือนเดิมจากที่เห็นไม่มีอะไรเปลี่ยนสิ่งที่เปลี่ยนอย่างหนึ่งนะครับคือตัวชายกันชนด้านหลังอย่างที่บอกครับมัน ตอบโจทย์กับการใช้งานในรูปแบบ Special Edition ส่วนตัวนี้นะครับเป็นแผ่นสะท้อนแสงนะครับ ในกรณีกลางคืนจอดรถริมฟุตบาทข้างถนนพวกนี้ก็สะท้อนแสงได้ดียังคงเหมือนเดิม ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เป็นแบบเส้นปกติ ไฟถอย แอล อี ดี ไฟเลี้ยวแบบฮาโลเจน ปกติทั่วไป ผมจะมาพูดถึงภายในเลยแล้วกันไม่พาไปนั่งแล้ว เพราะว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนมันเปลี่ยนแค่จุดเดียว ภายในสิ่งที่เปลี่ยนเสริมเพิ่มเติมเข้ามาครับคือตัว Wireless Charger และตัวหน้าจอนะครับ Wireless Charger มันถูกผลิตมาแล้วก็ใส่มาในรุ่น Passion Red ที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับเคยถ่ายไว้รอบนึงแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงคลิปนะครับไม่รู้คลิปไหนลงก่อน เดี๋ยวค่อยดูกัน แล้วก็หลักๆนะครับ อีกจุดหนึ่งคือตัวรูปแบบที่ ปรับเปลี่ยนของหน้าจอด้วย หน้าจอชุดนี้ครับ มันถูกขยายไซส์ขึ้นมา แล้วก็อัพฟังก์ชันให้มันใช้งานได้เยอะกว่าเดิม ให้มันตอบโจทย์กับการใช้งานได้เยอะกว่าเดิม แต่ทีนี้ผมก็มองว่ามันก็แทบจะไม่มีผลอะไรกับผม เพราะสุดท้ายแล้วตัวฟังก์ชันของตัวรถเดิมของตัวรถเนี่ย มันก็ยัง มี limit ในการใช้งานอ่ะ มันยังเปิด YouTube ไม่ได้ หน้าจอชุดนี้ถูกขยายให้เป็น เก้า นิ้วครับ พร้อมรองรับตัวรูปแบบ Apple CarPlay รองรับในรูปแบบที่เป็น Android Auto แต่ยังคงมีสายอยู่นะ ที่ต้องพูดว่ายังคงมีสายเพราะว่าอะไร ผมมีฟังก์ชันหนึ่งครับ อยู่ท้ายคลิปเป็นโปรโมชั่น ผมเคยรีวิวแทบจะทุกคลิปแหละ แต่ยังไม่ได้เจาะรายละเอียดของฟังก์ชันนี้ เดี๋ยวมาพูดกัน เดี๋ยวมาคุยกัน รองรับตัวรูปแบบบลูทูธนะครับ Apple CarPlay รองรับแบบ Android Auto ที่มันสามารถเปิดตัว Google Map ได้ จอเดิมเนี่ยมันก็ยังมี limit ในการใช้งาน เดี๋ยวผมบอกโปรโมชั่นท้ายคลิปนะว่าฟังก์ชันจอไม่มีผลกับผมแล้ว แต่สิ่งที่มีคือโปรโมชั่นท้ายคลิปแหละมีผลกับลูกค้า เพราะฟังก์ชันตัวเนี้ยมันโหดจริงๆ ผมรีวิวมาทุกคลิปแหละในกรณีที่เป็นตัว Xpander ที่การใช้งานในรูปแบบต่างกันออกไปนะครับ ก็หลักๆตัวรถถูกปรับเปลี่ยนประมาณนี้ เดี๋ยวผมมาสรุปท้ายคลิปให้ว่าคลิปนี้มาพูดถึงอะไรแล้วก็โปรโมชั่นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาเจอกันครับ เดี๋ยวมาสรุปท้ายคลิปให้ครับว่าคลิปนี้มาพูดถึงอะไร หลักๆ เอาสั้นๆ ง่ายๆ และได้ใจความคือรุ่นนี้คือรุ่นพิเศษ Special Edition ถูกปรับเปลี่ยนมาแล้วก็ผลิตมาใน line-up ต่างกันออกไป และคันนี้คือ Xpander Special Edition ครับ มี สาม สีให้เลือกคือสีดำคันที่จอดอยู่ สีขาวเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งนะครับ พร้อมกับตัวสีแดงที่เป็นโทนสีเดียวกับตัว Passion Red แต่พวกอุปกรณ์ตกแต่งพวกเนี้ยมันเหมือนกับตัว Special Edition อ่ะเดี๋ยวผมจะมาสรุปสั้นๆอีกรอบครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างไล่จากด้านหน้า ด้านหน้าถูกปรับเปลี่ยนคือตัวคิ้วโครเมียมของตัวกันชนเดิมเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นสีดำเงานะครับให้รับกับตัวกระจังหน้าที่เป็นสีดำเงาในรุ่น Special Edition ตัวชายกันชนหน้า ปรับเปลี่ยนให้เป็นสีดำแต่เป็นสีแบตนะไม่ใช่ดำเงานะครับส่วนด้านข้างครับล้อแม็กเป็นลายเดิมขนาดไซส์เท่าเดิม สองศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบหก เป็นยาง Bridgestone เหมือนเดิมทุกอย่างแต่ถูกนำล้อเดิมที่เป็น two-tone เนี่ยมาทำให้เป็นสีดำเงามันก็จะให้มิติของตัวล้อดูใหญ่ขึ้นทั้งๆที่ไซส์เท่าเดิมแหละไม่ได้ต่างอะไรกันนะครับส่วนด้านข้างอีกจุดหนึ่งคือตัวกระจกมองข้างครับกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีดำเงาในทุกสีของตัวรถนะสีดำอาจจะมองเห็นไม่ชัดมันจะออกเป็น monotone แต่ถ้าเป็นสีขาวจะเห็นชัดว่ารถคันนี้เนี่ยมันถูกตัดด้วยกระจกมองข้างมันจะดูให้มิติตัวถังเนี่ยมิติตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับตัวชายบันไดนะครับตัวชายขอบประตูด้านล่างเนี่ยของตัวรถเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนและทำสีให้เป็นสีดำด้านนะครับขอบประตูทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาด้านหน้าและด้านหลังถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันรูปแบบการใช้งานก็จะทนทานในการใช้งานระยะทางยาวๆระยะเวลายาวๆนานส่วนด้านหลังถูกปรับเปลี่ยนอีกหนึ่งจุดคือตัวชายกันชนด้านหลังที่ปรับเปลี่ยนมาเดิมเป็นสีบรอนซ์เงินรับกับตัวบรอนซ์เงินด้านข้างนะครับถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นสีดำด้านนะครับรูปแบบการใช้งานก็จะทนทานระยะการใช้งานก็จะยาวเหมือนกันนะครับรับกับตัวด้านหน้ารับกับตัวด้านข้างของตัวรถที่ปรับเปลี่ยนมาในรุ่น Special Edition ส่วนภายในบ้างภายในถูกปรับเปลี่ยนที่เห็นชัดๆมีอยู่สองจุดครับสิ่งที่เปลี่ยนไปด้านในคือตัวหน้าจอเดิมเนี่ยเป็น หกจุดห้า นิ้วถูกอัปเกรดให้เป็นตัวจอขนาด เก้า นิ้วครับพร้อมระบบทัชสกรีนรองรับตัว Apple CarPlay รองรับตัว Android Auto รูปแบบการใช้งานก็จะต่างกันออกไปแต่ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay เนี่ยยังรองรับในรูปแบบที่เป็นสายเท่านั้นนะมี ยู เอส บี ให้เสียบสุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดนะครับเพราะมันยังไม่ได้เปิด YouTube ได้มันยังไม่ได้เปิดในรูปแบบที่เป็น Netflix ดูหนังฟังเพลงได้อันนี้เดี๋ยวมาพูดถึงโปรโมชั่นกันนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาคือตัว Wireless Charger ครับ Wireless Charger ถูกปรับเปลี่ยนและเสริมเข้ามาเนี่ยในสองรุ่นด้วยกันคือ Passion Red และ Special Edition Passion Red คือฉลองครบรอบ หกสิบ ปี Mitsubishi Motors ส่วน Special Edition คือรุ่นตกแต่งพิเศษที่แตกแขนงออกมาใน line up ของ Mitsubishi Motors ก็หลักๆที่เสริมเพิ่มเติมเติมแต่งเข้ามาเนี่ยราคาห่างกันจากรุ่น จี ที ปกติคือ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับส่วนถ้าเปรียบเทียบกับในรุ่น Passion Red ที่ถูกขายอยู่ก่อนที่จะเปิดตัวในรุ่น Special Edition นี้เนี่ยราคาห่างกันแค่ เก้าพัน บาทครับลองชั่งน้ำหนักดูใครที่คิดอยู่แล้วตัดสินใจอยู่เฮ้ยจะเอารุ่นไหนดีคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับส่วนวันนี้ครับที่ผมมาคือมาขายด้วยมาขายนะครับรถพร้อมส่งมอบนะตอนนี้ยังสั่งได้ทันปีใหม่นะครับใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้โปรโมชั่นวันนี้ครับมีให้นะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับ Mitsubishi เท่านั้นของแถมจัดหนักจัดเต็มพร้อมกับตัวอัปเกรดฟังก์ชันตัวหน้าจอครับหน้าจอถูกอัปเกรดฟังก์ชันจากจอเดิม เก้า นิ้วเปิด YouTube ไม่ได้เปิด Netflix ไม่ได้อันนี้ผมอัปเกรดให้ครับให้เปิด YouTube ได้ปลดล็อกหน้าจอขณะวิ่ง และรองรับ Netflix Line ที วี รูปแบบกล้องมองภาพรอบคัน เสริมฟังก์ชันเข้าไป ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ ในตัวฟังก์ชันของตัวหน้าจอไปดูคลิปนี้ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ครับสามารถเสริมฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เราซื้อเพิ่มเข้ามาแล้วจับยัดในฟังก์ชันนั้นคือตัว CarPlay แบบ Wireless ครับ สามารถเชื่อมต่อในรูปแบบที่เป็นเอ้ย Apple CarPlay แบบ Wireless แล้วอ่ะหรือ Android Auto ที่เป็น Wireless ได้นะครับ เดี๋ยวผม insert ภาพขึ้นมาให้ดูเป็นแบบนี้อ่าใครที่ยังไม่รู้นะครับ ใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม inbox เข้ามาสอบถามกันได้สำหรับการดาวน์ครับ ดาวน์เริ่มต้นใน ห้าเปอร์เซ็นต์และดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลย ในเดือนนี้นะ ใครที่สนใจ inbox เข้ามาสอบถามกันได้ ทีนี้อยากจะบอกไว้ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เป็นเวดาวน้อยกับเวดาวเยอะอ่าเวดาวน้อยดอกเบี้ยก็จะแพงตามธรรมเนียมนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะว่าดาวน้อยแล้วดอกเบี้ยศูนย์อีกไม่ใช่นะครับอย่าเข้าใจผิดกันนะครับอ่าดาวน้อยดอกเบี้ยแพง ส่วนดาวเยอะดอกเบี้ยถูกนะครับเงื่อนไขดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สอบผ่อน สี่สิบแปด งวดดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปเลยสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะครับ เดือนนี้คือเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครที่สนใจ inbox เข้ามาสอบถามกันได้ ขอฝากไว้อีกนิดนึงครับ ใครที่สนใจอยากได้รถจริง ๆ อยากได้รถมีแผนชัดเจนแล้ว inbox เข้ามาโทรเข้ามาหาผมโดยตรงได้เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก หก ห้า ห้า หก เป็นแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้าจากช่องทาง YouTube เท่านั้นนะครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วอยากได้รถคันนี้โทรมาคุยกันนะสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วของคลิปนี้มาบอกตัวรถมาขายตัวรถรีวิวเองและขายเองด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข้อมูลข่าวสารดีๆนำเนื้อหาดีๆ มาบอกท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่นะครับ วันนี้คลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ